ขออย่างเดียว <laughs> อย่าได้ตัวซ้ำ จริงๆเราหาความสุขอะไรง่ายๆจากอะไรพวกนี้ก็ได้นะทุกคนไม่ต้องไปแบบ เออฝัน goal ที่มันใหญ่มาแล้วเจ๊ เฮ้ย เฮ้ย secret เลยเหรอ
เฮ้ย
ตัวอะไรก็ secret เลย
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEARENG วันนี้มา unbox อีกแล้วนะคะทุกคน unbox โมเดลให้ทุกคนได้ดู เรื่องมันเกิดมาจากไปสุ่มน้องเล่นๆน้องตัวนี้ แต่ว่าน้องดันได้เป็น secret นะคะ ที่มีหนึ่งตัวต่อสามสิบหกตัว แล้วมันก็เลยค่อยๆงอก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 มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็ได้ซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ unbox ทั้งแบบ whole box เลยนะคะเก้าตัว ซึ่งในเก้าตัวนี้จะมี Secret หนึ่งตัวมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ขอให้เดียได้ Secret แบบตัวท็อป สาธุ ไปลุยกันเลยค่ะ มาดูกันก่อนว่าวันนี้เดียไปสะพานเหล็กได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้คือตัวแรก ในร้านที่สะพานเหล็กอะราคาไม่ไม่เท่ากันนะทุกคนลองไปดู อย่างตัวเนี้ยสี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบ แล้วแต่ร้านเลย ตัวนี้ได้แพนด้านะคะหนึ่งตัว เทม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  เทมเทมเทมนี่น้องแพนด้า น่ารักเวอร์ ตัวขาวดำนะคะ แบบเท่ๆ น้องยืนไม่ได้ทุกคน เพราะมันเป็นโซฟา ไปตัวต่อไปกันเลย และน้องตัวนี้ก็คือ ชวิง นี่นะคะ น้องแพทริกก็คือสีแบบสวยมาก ชมพู น้องมีปืนด้วยนะทุกคน ปืนน้องสีชมพูเขียว นี่ น้องแพทริก กับน้องแพนด้า อ่ะ อันนี้ก็คือสองตัว เดี๋ยวไปแกะบล็อกใหญ่กันดีกว่า มาค่ะ กล่องใหญ่ whole set เก้าตัว secret ขอให้เป็น secret แต่วันนี้ที่ไปซื้อมาที่สะพานเหล็กอะก็คือได้แต่ตัวที่แบบถูกใจมาอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ย ต้องดีกว่าเดิม ขออย่างเดียว <laughs> อย่าได้ตัวซ้ำ คลิปแกะกล่อง unbox มีคนทำแบบเยอะมากๆนะคะ ของมอลลี่ แต่ว่า เดี๋ยวจะทำเก็บไว้ดู reaction ตัวเองด้วยเนี่ยแหละ มาแล้ว มาแล้วเจม ว้าว เหมือนเอามาขายเลย จุ่มไหมคะ จุ่มละห้าร้อยห้าสิบ วันนี้ไปเจอมาจุ่มละห้าร้อยห้าสิบ ฮิโรโนะเวอร์หนึ่งตัวละพัน สุ่มละพัน what นี่ทุกคน กล่องไหนดี กล่องไหนดี เรามาเริ่มกันที่กล่องนี้นะคะทุกคน เฮ้ย secret ขอร้อง เวลาที่เขาเปิดนะคะ เขาก็จะเปิดที่ตูด เพื่อไม่ให้กล่องมันแบบไม่สวย ตอนนี้ราคาน้องก็คือแบบพุ่งกระฉูด เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วนะคะ นี่เดียวก็ไป pre แบบ resale มานะคะ มาแล้วทุกคนตัวแรก อ้าไม่ชอบดูเลยอ่ะ หาการ์ดไม่เจอ ถ้าเกิดได้ตัวธรรมดาก็ขอให้ได้เป็นการ์ดพิเศษ ทำไมไม่มีการ์ดอ่ะอุ้ยมีการ์ดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อผิดด้าน
สี สีส้มเหรอ
สีส้ม
secret เลยอ่ะ
อ่ะใช่เหรอ
ก็ถ้าถ้าเป็นตัวปกติมันจะเป็นการ์ดดำ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอดูการ์ด การ์ดแพนด้าเนี่ย
อุ้ย
secret เลยเหรอ
เฮ้ย
ตัวอะไรก็ secret เลย
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ
เอาไว้ที่หลังดีกว่า หรือเอาเลย
อ่ะขอดูหน่อยได้ป่ะ
เออดูหน่อยแต่อย่าบอกนะ
เออ
โอเค ยังไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวเปิดตัวอื่นก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ แต่เมื่อกี้อาจจะไม่ใช่ Secret อาจจะเป็นแค่การ์ด Secret เฉยๆนะคะ ไปตัวต่อไป <sighs> ใจเต้นไม่ตรงจังหวะ จริงๆเราหาความสุขอะไรง่ายๆจากอะไรพวกนี้ก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องไปแบบ เออฝัน goal ที่มันใหญ่ เอาแบบมีความสุขไปวันต่อวันก็ได้ อย่างเงี้ย ก็คือเปิดวันละกล่อง <laughs> กล่องที่สองเริ่มเลย เราเปิดแบบ professional ละ เฮ้ย อยากได้ตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยน้องมิเชลมันจะมีอยู่แล้วทุกกล่องเพราะว่ามันเป็นตัวธรรมดา แต่เราก็อยากได้เพื่อให้เอามาวางคู่กับน้อง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะน่ารักตะมุตะมิคือแบบ หนึ่งร้อย สี่ร้อย แล้วถ้าเกิดในอนาคตเราซื้อ หนึ่งพัน ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังก่อนนะคะ เทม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 อ่า ด้านหลัง ฟึบ ติ้ง ได้แล้วนะคะ น้องชื่อ Pink Panther นะคะ เป็นหัว Pink Panther ดูไหมทุกคนอยากให้แกะให้ดูปะ คือเดียแค่แบบอยากรู้แบบได้ตัวไหนบ้างเนี่ยจะแกะตัวนี้ให้ดู นี่ Pink Panther แง่วตาสีเหลืองนะ ตัวสีชมพู ตอนที่เดียดูกล่องสุ่มครั้งแรกที่เขาเปิดกันอะพวกเอ่อมอลลี่หรืออะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบอะไรวะโอ้ก็เฉยๆ เออก็น่ารักดีแต่ทำไมอะไรเงี้ย แล้วพอเจอน้องตัวเนี้ยตัวแรก ยาวเลยจ้ะ เรียกพวกมาแบบมหาศาลเลยจ้ะ คือตอนนี้ซื้อทุกอย่างที่ที่ซื้อได้ ไม่ใช่ที่ซื้อได้ดิ เหมือนแบบเหมือนเห่อทุกคน เราไปตัวต่อไปกันเลยค่ะ กล่องแรกก็ secret เลยว่ะ เต็ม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  อ่า ด้านหลัง ด้านหน้า ฟุบ แพนด้า ตัวซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปปล่อยในกลุ่ม หรือว่าขายต่อก็ได้นะคะอันนี้ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวยังไม่ฉีกแค่เช็ค card เฉยๆ ส่วนใหญ่ในกลุ่มเขาก็จะมีไปปล่อยแบบว่าคนที่ซื้อมาหลาย box แล้วมันซ้ำกันเพื่อจะเอา secret อะไรเงี้ย ก็ไปขายต่อได้นะคะ ก็มีคนซื้อนะ ไปกล่องต่อไปกันเลยค่ะ อยากเห็นนะน้องมิเชลอ่ะ เพราะว่าน้องมิเชลเราซื้อตัวใหญ่มาแล้วใช่ไหม ก็อยากได้ตัวเล็กมาคู่กันแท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 นโอ้ น้องหัวใจน่ารักมาก ตาเป็นหัวใจด้วย ดูปะ ดูปะ ให้แกะเลยปะ อ่ะแกะเลย นี่น้องหัวใจ น่ารักปะ น่ารักมาก หมวกน้องเป็นใสๆนี่เปิดปิดได้นะหมวกอะแล้วก็แต่ละลายบางหมวกที่เป็นแบบ collection ต่างกัน ก็คือจะมีลายหมวกไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือใสๆธรรมดาเป็นน้องหัวใจ หวานกรุบ ตัวต่อไปค่ะเทมทิมเทมทิมทิม เทมทิม จิม อุ้ยน่ารักมาก น้องชื่อมินช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนเขาก็เรียกกันว่ามินช็อกนะคะ น้องมินช็อกน่ารัก แกะเลยเพราะว่าทุกคนเห็นตู้ที่อยู่ข้างหลังนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดเลยก็เลยจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ น้องมินช็อก น้องมินช็อก น้องจะมีแบบ น้องมีมินช็อกข้างในด้วยอะทุกคนเห็นปะมันเป็นแบบกลมๆอะ แล้วกลมๆคือแบบกลิ้งได้ด้วยนะสวัสดีค่ะ next กล่องต่อไปค่ะ เราลองไม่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 ดูการ์ดไหม แล้วแบบเปิดถุงเลยไหม หนึ่ง สอง สาม น้องโคคาโคล่านะคะ น้องโคคาโคล่าก็น่ารักเป็นสีแดง แบบแดงแป๊ด เป็นเซต collab กับโค้กนะคะ มอลลี่ เอ็กโคคาโคล่านะคะ นี่ ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ หูน้องหูน้องออกมาด้วย ทุกคนสังเกตปะหูน้องปกติอะจะแบบเรียบๆนี้ แต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์หูมิกกี้เมาส์หมวกกันน็อกสีใสนะคะ หมวกกันน็อก หมวกยานอวกาศน้องไปท่องโลกมา ตัวต่อไป ห้า สี่ สาม สอง
อ๋อนี่การ์ดดำว่ะ
ชวิงฮ่าน้องบานาน่าน้องบานาน่าตัวสีเหลือง เหมือนมินเนี่ยนเลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ collab กับ collab กับมินเนี่ยนปะ ปะ
<laughs> collab กับกล้วยเนี่ย
<laughs> ช่วย บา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 นานะอุ้ยน่ารัก อีกสองกล่องสุดท้าย ขอให้ได้การ์ด secret ไม่ก็ตัว secret เพราะว่าการ์ด secret ขายได้ด้วยนะ ตอนนี้มอลลี่ก็คือแบบขาดตลาดเวอร์ ไม่รู้ฮิตอะไรกันนะ แต่ก็เข้าใจแหละทุกคนก็คงอาจจะโดนตกเหมือนเรา ไม่มีกระจิกกระใจ <laughs> อยากรู้ตัว secret น้องบานาน่า เออ โต๊ะก็เล็กเหลือเกิน โอเค next หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆไป ได้ secret แล้วจริงด้วย
น่าเศร้าเชียว
สาม สอง หนึ่ง ฟิงแพทริกสตาร์นะคะ แพทริกมันจะมาคู่กับสปอนบ๊อบนะคะ ซึ่งแพทริกเราซื้อมาแล้ว เราจะไม่แกะถุงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปล่อยต่อเนื่องจากตัวซ้ำนะคะ แพทริกปิดหน้าไว้ เอ๊ะ น่ารักสีสวยมาก วันนี้ไปดูโคคาโคล่ามาที่สะพานเหล็ก ขายอยู่ตัวหนึ่งนะ พันห้าร้อย ตัวเดียวเนี่ย พันห้าร้อย แพงมาก กล่องสุดท้าย เทมเทเดมทีมทีม ทีมทีมทีม การ์ดปกติ ตัวก็น่าจะปกติ แล้วเหลือตัวอะไรบ้างอะ มิเชล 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 อันนี้แหละคือตัวที่เราซื้อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา คุณมิเชลเขาไป collab กับหลายๆแบรนด์นะคะ ตอนนี้ก็จะมี Uniqlo ที่เห็นนะคะ แล้วก็มี Swatch ที่เป็นนาฬิกา ก็คือเป็นลายเส้นของเขาเหมือนกัน พอน้องได้น้องตัวนี้มา คือก่อนได้น้องตัวนี้มา Swatch ออก collab กับศิลปินท่านนี้มาใช่ปะ แล้วเดียก็คิดว่า เอ้ยแบบลายน่ารักมาก ซึ่งยังไม่รู้จักเขามาก่อน แล้วพอซื้อตัวนี้มา เนี่ยตัวสี่ร้อยอ่ะ ก็คิดว่าเฮ้ยแบบน่าลายน่ารักหรือจะไปตามเก็บ Swatch ด้วยดี แต่ Swatch มันไม่ได้ลายสีเนี้ย มันจะมีสามสีเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ ปิ๊ง อย่างเงี้ย เออ มันยังไม่ใช่ไม่ใช่ลายที่ถูกใจ แต่ถ้า เดี๋ยวคิดไว้ก่อน นี่นะคะน้อง มิเชล ลายที่หัวก็จะเป็นอย่างนี้ข้างหลัง และข้างหน้าก็คือนี่เป็นมงกุฎนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวของคุณมิเชลก็คือมงกุฎนี่แหละ แล้วก็จะเป็นลายแบบ street street หน่อย art art เท่ๆนี่ เหมาะกับคนอย่างดิฉันมากๆ เท่มาก มิเชลนะคะโหตัวสี่ร้อยนี่ วางนี่เลย เอาไม่เห็น งาโคตรเท่ทุกคน กล่องสุดท้ายที่อาจจะไม่ใช่ Secret เพราะว่า Secret อาจจะเป็นกล่องแรก หรืออาจจะเป็นกล่องนี้ก็ได้ อันนั้นอาจจะเป็นการ์ดพิเศษที่เราเห็นห่างตาว่าเป็นสีส้ม ลุย หนึ่ง สอง สามว้า Care Bear สีเหลืองนะทุกคนนี่น้องน่ารักเหมือนกัน ข้างหลังเป็นลายเค้กด้วย
อ่าสีเหลืองซ้ำ
สีเหลืองไม่ซ้ำ
ซ้ำกับตัวนี้
ซ้ำกับน้องบานาน่าแล้วก็จะเป็นการ์ด การ์ดของตัว secret จะเป็นอย่างนี้นี่ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox Molly whole set ทั้งหมดนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูเดีย unbox อะไรอีกก็บอกได้นะคะ เราจะมีอันนี้ด้วยนะคะน้องเป็น Woody กับ Buzz Lightyear นะคะ นี่มีสองตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีอ่อมิเชลสี่ร้อยนะคะ ถ้าใครอยากดูอะไรตรงไหนก็ บอกมาได้นะคะ คอมเมนต์กันเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คือทุกคนนะถ้าดูผ่านวิดีโออย่างเงี้ยอาจจะแบบเฉยๆไม่งั้นนั้นลองลองไปจุ่มดู แล้วจะรู้ว่าทำไม มาเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน